สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาขายของครับพี่น้องครับ พามาชมบรรยากาศครับเนาะเป็นจุดที่ผมออกมาขายของเป็นประจำครับ อยู่ซอยบางแหวก104ครับผม ผมก็ได้มาถึงพักนึงแล้วครับกัจัดร้านเรียบร้อยแล้วครับปลาดุกก็ลงแล้วครับ คลิปอาจจะตัดไปตัดมาได้ครับเด้อเพราะว่า เวลาพี่น้องมาซื้อผมก็ไปขายก่อนเนาะครับเนาะพอดีมาขายผู้เดียวครับอยู่จุดนี้ ถึงอย่างถึงขายครับพี่น้องครับขันเบิ่งบ่ทันปลาก็ใหม่ไปก็มีครับ นี่ครับ กับเขาพี่น้องครับยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้ครับนี่พี่น้องเพิ่นก็เริ่มทยอยมาแล้วครับผม ไปเบิ่งด้านหน้ากันครับ นี่ครับผมกับข้าวถุงละ20 บาทครับเนาะก็เฮ็ดคาๆกันมาครับมื้อละ2อย่าง3อย่างครับ พอให้มีหลายๆอย่างนะครับเนาะ ปลาดุกย่างครับตัวละ20 บาทครับ นี่ครับ เนื้อเศษครับที่พี่น้องเพิ่นหยิบอยู่นี่ครับ ไม้ละ10 บาทครับผม เบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับ สิมีบ่องจอดรถนะครับเนาะนี่พี่น้องเพิ่นมามันก็มีบ่องจอดรถครับ จุดนี้ก็สิมีร้านค้ายามเช้าหลายร้านเลยครับ ก็ถือว่ามีเกือบครบทุกอย่างครับ ถ้าจุดใดมีของขายหลายเพิ่นก็มาแวะกันหลายนะครับเนาะ นี่ครับกับข้าว เฮ็ดคาๆกันมาครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม นี่เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวย่างดีด้วยครับเด้อนี่ห่อละ5 บาทครับ ถ้าเกิดเฮาใส่ข้าวเหนียวบ่ดีนะครับเนาะพี่น้องเพิ่นกินก็บ่แซ่บครับ ข้าวแข็ง ก็มีผลนะครับเนาะถ้าเกิดข้าวบ่ดีข้าวกินแล้วบ่แซ่บมันก็มีผลก็ ต่ออย่างอื่นๆนะครับเนาะ มาต่อกันครับผม ปลาดุกมื้อนี้ผมลงแน่นไปจักหน่อยครับเพราะว่าฟ้าวครับ ถ้าอยากให้ย่างง่ายกว่านี้ก็ต้อง ลงให้มันบ่ต้องแน่นหลายครับสิได้พลิกง่ายครับ มื้อนี้ก็ ลมพร้อมครับอยากย่างยากจักหน่อยอยู่ครับ ถ้าลมก็เฮาก็ควบคุมไฟยากนะครับเนาะไฟมันแห้งก็ ดูแล ได้บ่ทั่วถึงครับ บางทีก็พลิกซ่าไปขายของอยู่กลับมาอีกเทื่อนึงเริ่มหนังพองซ้ำครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยเบิ่งครับอันนี้สีสันก่อนสิย่างสุกนะครับเนาะสิประมาณนี้ก่อนสิน้ำมันปลาสิออกมานะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนท้ายๆครับเดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งครับถ้าน้ำมันออกมาแล้วสิประมาณไหนครับ ก็มีพี่น้องคนเขามาเรียกเรื่อยๆครับผม ต่อกันครับผม ครับลงแหน่นพดครับเอาเทิร์นกันไว้ซ้ำมันนี่ พลิกปลาก่อนครับแป๊บเดียว ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆสินะครับเอียงไปเอียงมานะครับเนาะนี่ครับใหม่พองซ้ำครับ เชอะครับนี่โอ้ลงแหนนโคตรครับพี่น้องครับ ฝ่าวครับผมย้ำเศร้าๆเดี๋ยวย่างปลานี่ก็ต้องย่างไก่ต่อครับ เพราะว่าส่วนมากผมสิบ่ย่างแบบร่วมกันไปเลยครับเพราะว่ามันจะดูแลยากครับเนาะมันจะให้เล็กครับ อันนี้ตัดมาตอนสายแล้วครับพี่น้องครับ ไก่เมื่อกี้ที่อยู่ในกระมังผมย่างไปเบิดแล้วครับ พอดีช่วง จะมีช่วงที่พี่น้องเพิ่นเข้ามาหลายนะครับเนาะผมบ่สามารถถ่ายได้ครับ ก็ต้องปล่อยไปก่อนครับผม ช่วงเพิ่นเข้ามาหลายๆก็ต้องขายของก่อนนะครับเนาะ นี่เป็นปลาดุกครับเตาสุดท้ายแล้วครับปลาดุกบันนี่เตาที่แรกที่ผมย่างเมื่อกี้ออกไปเบิดแล้วครับ นี่ครับสะโพกแบบนี้ผมสิขาย30 บาทครับนี่สะโพกติดน่องครับ ส่วนกลืนหัวใจนี่ไม้ละ10 บาทนะครับเนาะ ไก่แล้วครับพี่น้องครับไก่จะเบิดแล้วครับนี่ อันนี้เป็นน้ำหมักนะครับเนาะ แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ เนี่ยน้ำมันเริ่มออกนะครับจะเริ่มเงาแล้วครับ เดี๋ยวจะเห็นถึงความ แตกต่างครับเนาะระหว่างช่วงที่เราเอาลงที่แรกครับจะเพิ่นก็จะบ่ค่อยงามครับ ปลามื้อนี้ก็ออกจากตัวสีดำๆนะครับเนาะ นี่ครับ สะโพกแบบนี้ไม้ละ20ครับนี่ นี่ครับ หัวใจเกินตับตูดนี่สิครับผมสิขายไม้ละ10 บาทครับ กับข้าวนี่ ถุงละ20ครับผม นี่ครับร้านค้ามีหลายครับนี่ ร้านหมูเพิ่นกลับไปแล้วครับหมูนี่เพิ่นสิมีหมูย่างจอดอยู่นี่คันหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นกลับไปแล้ว เพิ่นกับสิเฮ็ดงานครับเพิ่นมาขาย ยามมื้อเช้ารายได้พิเศษเพิ่นครับ มาเบิ่งปลากันต่อครับผม เอาอย่างนี้ครับเอาทั้งทองลงครับบัดนี้ ทั้งทองลงไปครับให้น้ำมันปลาออกมานะครับเนาะ อย่างนี้แหละครับขายของครับ สไตล์ของผมกับสไตล์ เฮ็ดให้เป็นกันเองที่สุดนะครับเนาะขายของกะยามเพิ่นมากะเว้าเล่นว่าหยังนำเพิ่นไปครับ แต่พี่น้องแถวนี้เพิ่นสิรู้จักดีครับผมนี่ ออกสไตล์เกินๆครับ <laughs> เพราะว่าตอนขายของเขาก็ต้อง เฮ็ดให้เพิ่นอยากเข้ามาหานะครับเนาะ เพราะว่า สไตล์ของแต่ละคนก็บ่คือกันครับ ผัดกะเพราไก่พี่น้อง ป่นปลาทูครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเดี๋ยวรุ่นอีกจักหน่อยนะครับเนาะ เหลืออย่างละนิดละหน่อยนะครับ เบิ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะ โอ้ครับเอาเหลืออยู่ครับยังเหลือน่าจะสูสีอยู่ครับมื้อนี้ ทุกอย่างต้องเฮ็ดให้มันแบบพอดีพอดีกันครับถ้าเกิดข้าวเหนียวเบิดเฮ็ดให้ไก่หรือว่าปลานี่ก็อยากขายยากนะครับเนาะ มาแล้วครับ อยากรู้ มันเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ลมแรงครับก็เฮ็ดให้ปลานี่ จะบ่งามเนาะครับเนาะเพราะไฟเพิ่นสิแรงเกินไปแน่ ลมพัดครับอยู่ที่โล่งครับหม้องที่ผมออกมาขายนี่ เริ่มเดือดแล้วครับ สีสันก็สิเริ่มแตกต่างจากที่ลงทีแรกนะครับเนาะ เบิ่งดู ด้านหน้าครับผมนี่ด้านหน้าปากทางนี่เข้ามาครับ สิมีเซเว่นนะครับเนาะ มานี่แนมมานี่ก็เจอผมอยู่นี่แหละครับ <laughs> คอยพลิกไปเรื่อยๆจริงๆเลยครับพี่น้องครับใจฮ้อนบ่ได้ครับ บางเทื่อก็เบิ่งบ่ทันครับยอมไหม้แหน่ก็มีคือกันครับ แต่ก็พยายามย่างให้งามที่สุดนะครับเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีครับอยู่บังนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ารับชมครับขอบคุณให้กำลังใจนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทำมาหากินครับ ผมก็ เริ่มขายแรกๆก็ ทีละนิดละหน่อยครับเนาะก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปก็ฮู้จักไปครับ ครับป่ะเห็นบ่ครับถ้ายามสุกแล้วสีสันเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ครับ ครับพี่น้องเพิ่นสอบถามครับเนาะว่าเพิ่นสิเริ่มขายใหม่เฮ็ดจั่งใด ก็ ถ้าเป็นผมผมก็ตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆก็ทีละน้อยๆครับ ค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆครับ ขายของที่แรกเนี่ย ผมนี่เป็นคนขี้อายนะครับเนาะอยากอายมากเลยครับบ่กล้าสู้ลูกค้านะครับเนาะเพิ่นมา ลูกค้าเข้ามาเนี่ยโอ้ย หลีอยู่ทางหลังนี่ครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ ย้านแต่เพิ่นบ่เข้ามาหาครับเอิ้นเอาเลยครับ <laughs> เพราะว่าของทุกอย่างนะครับเนาะถ้าเราฝึก หรือว่าเฮ็ดเป็นประจำครับจะเคยชินครับ พอเคยชินแล้วก็จะเกิด ความเคยหยังครับ กล้าเว้านะครับเนาะกล้าเว้ากล้าอันนั้นก็จะได้ขายครับ เพราะว่าตอนแรกๆที่ผมขายของนี่ บ่กล้าเว้าครับ เพิ่นมาก็ จักบาทบอกราคาใส่ถุงไปเลยครับ แต่ซุมื้อเราก็ต้อง ขายไปก็ รู้ไปนะครับเนาะเพิ่นมาก็เว้าเล่นเว้าหยังนำเพิ่นแหน่จั่งซี้ครับ มื้อหลังมาก็เหมือนกับรู้ใจกันครับก็บ่ยากครับ ซื้อแหน่ลดแหน่แถมแหน่นะครับเนาะเป็นธรรมดาครับค้าขายนี่ครับสุกแล้วครับสีสันพี่น้องครับ ก็ ทุกมื้อนี้ขายของก็อยากเงียบๆนะครับบ่คือสมัย 4-5 ปีก่อนนะครับเนาะ ซุมื้อนี้มัน เว้ายากครับเป็นคือกันครับผม เป็นทุก อาชีพนั่นล่ะครับ ซุมื้อนี้ผมก็เอาพออยู่ได้ไปก่อนครับ ย่างเรียบร้อยเราก็เอามาเรียงไว้จั่งซี้ล่ะครับ เหลือกับข้าวเหลืออยู่4ถุงแล้วครับผม ใกล้แล้ว เหลือแต่ปลาแล้วครับ รอเก็บตัวจักหน่อยนะครับเนาะ สังเกตเบิ่งตะแกรงย่างครับผมสิเช็ดเรื่อยครับเฮ็ดให้ตะแกรงสะอาดนะครับเนาะ นี่ครับตะแกรงเห็นไหมครับ ถ้าตะแกรงสะอาดก็เฮ็ดให้ปลา บ่ดำแล้วมันก็จะงามครับเนาะถ้ามันออกมาแล้วก็สิเงางามสิครับ นี่ยังถือว่ากะดำอยู่ครับแต่ก็พอโอเคอยู่ครับ ลูกค้าหันมาเห็นฮ้อนๆมันก็ น่าซื้อนะครับเนาะมันก็ซื้อบ่ยากครับ ครับผม เสร็จแล้วก็ไปเลี้ยงไว้ครับนะชุดเมื่อก่อนหน้านี้เพิ่นเอาไปเบิดแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับชีวิตประจำวันของคนสร้างฝันครับซุมื้อ ออกมาให้ของกับอยู่จังซี่ครับ ก็แล้วก็เข้าบ้านนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ครับผู้ชมครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม